สวัสดีครับผมแบงค์ ออนทัวร์นะฮะ เวลานี้ จักโมงเหรอคือ ตีอะไรกันอยู่ปะ
ตีสองครึ่ง
ตีสองครับ ไม่ได้เอานาฬิกาปะน้ำมา เวลานี้ตีสองนะฮะ อยู่ที่ จุดตรวจหรือว่าที่คัดกรอง
ตีสองครึ่ง
คนที่จะ ชั้น B1 นะฮะสนามบินอินชอนนะครับผม วันนี้พาพี่
ก็ต้องได้ตรวจฮอด
คนบีนะที่หมดแท็กแล้ว
จั่งใดนี่
เนี่ย
ยามใดเขาสิได้รอได้ตรวจนี่จั่งซี้
มาตรวจ สุขภาพก่อนบินกลับไทยนะครับเวลานี้ก็ตีสองเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ
บ่แม่นนี่แหมคันแม่นมาตรวจจั่งซี้
ก็น่าปัน ใช่
ฮอดยามใดนี่
ตี
ฮอดจักเดือน
2:30 น.นะครับ เขาไม่ให้บุคคลที่ไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศเข้าไปนะฮะ ให้เฉพาะที่ คนที่จะเดินทางออกนอกประเทศเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น คนที่มีวีซ่าหรือ ไม่มีวีซ่าก็ตามนะฮะ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือออกนอกประเทศต้องผ่านจุดนี้เท่านั้นนะครับ ชั้น B1 นะฮะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็จะมีใบตรวจโรคให้ก็ผลตรวจโรคก็ออกภายใน6 ชั่วโมงนะฮะ ใครที่จะบินตอนเช้าพรุ่งนี้นะวันนี้เช้านะ สำหรับพี่เขาเนี่ยตั๋วเครื่องบินบิน9 โมงเช้าเดี๋ยวพี่เขามาเดี๋ยวสัมภาษณ์นะครับ
เผื่อเวลาหน่อยต้องเผื่อเวลา
เผื่อเวลาหน่อย เอาสวัสดีครับพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยเขาให้ทำอะไรบ้างครับเข้าไปข้างใน
พอเข้าไปเขาก็ขอดู
ครับ
ตั๋วเครื่องบินนะครับ
ตั๋วเครื่องบินก่อนใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็พาสปอร์ต
แล้ว ครับ
แล้วก็ถามว่ามีไข้มีไอมีอะไรไหมเราก็บอกว่าไม่มี
แล้ว ครับไม่มีแล้ว
แล้วก็
ได้ตรวจโรคอะไรไหมครับไม่มี
เข้าไปห้องตรวจหาหมอตะกี้นี่แต่ก่อนตรวจเสียค่าตรวจ20,000
หาหมอเมื่อกี้
วอน
เสีย 20,000 เองใช่ไหมครับ
20,000 วอนครับ
ถ้า
ถ้าใครไม่มีใบนี้ไม่สามารถขึ้นเครื่องได้
ใบไหนครับใบไหนใบนี้ใช่ไหมใบตรวจโรคใช่ไหม
ใบตรวจโรค
อันนี้คือผลออกเลยใช่ไหมครับป๋า
นี่ไงครับ
มันเหมือนใบรับรองแพทย์นะครับ
อ้าวไหนผมดูหน่อย
เขาถามไหมครับว่ามี
ใบอย่างนี้นะครับ
ลูกมีเมียไหมครับ
<laughs> เนี่ยมันจะเป็นใบประมาณนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ
แล้วนี่อีกใบหนึ่ง
ขึ้นเครื่องได้ใช่ไหมป๋า
นี่อีกสองใบ
ไหนผมดูหน่อย เดี๋ยวผมจะถ่ายลง
ถ่ายแชร์เลย
เฟซ
คือจังเราอ่ะ
เดินทางแล้วครับ
คือจังเราต่างดาวมาสัมผัสจังซี้
พี่หนุ่มเดินทางแล้วครับพี่นุชครับ
7 โมง
นี่ 20,000นะครับดูค่าใช้จ่าย
7 โมงถึง8 โมงพักกินข้าวเช้านะ เขาเปิด24 ชั่วโมงแต่7 โมงถึง8 โมงครับ
นะครับเปิด24 ชั่วโมงอยู่แต่ว่า7 โมงถึง8 โมงพัก1 ชั่วโมงว่างั้น
ใช่
อ๋อ7 โมงถึง8 โมงครับข้าวเช้า ใบนี้แค่ 20,000
แล้วก็ พักเที่ยงถึงบ่ายอีก
คนวีก็โดนกักตัวด้วยนะฮะ
อันนี้ไม่รู้ต้องมี
เอาแล้ว
อ
ที่ไทย
เราต้องมาตรวจ
ันนี้ต้องไปไทยก่อนแต่ มันมีให้มาให้ตรวจนี่ประมาณ 2ใช่
แต่นี่เราต้องให้ตรวจนี่ งั้นเราขึ้นเครื่องไม่ได้
คนวีอันนี้มีวีซ่าอันนี้มีวีหมดทุกคนนะครับ
ไม่มีครับ
อันนี้ตรวจโรคผ่านเลยครับเลือดบวกหรือยังไงไม่รู้เขา
แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเข้าในห้องนั้นด้วยถ้าไม่
ใช่ต้องให้
ต้องวัดไข้ก่อน
คนที่จะเดินทางออกนอกประเทศ
ยิ่งหูเลย
มีสองใบนี้เดี๋ยวผมถ่ายอีกใบหนึ่งก่อน
เขาเรียกว่าอะไรวะไอ
เอาใบแบบเดียวกันเนี่ยโอ้คล้ายๆกันครับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ
คล้ายๆกัน
ใบเสร็จ
มาตรการที่ต้องมาตรวจโรคก่อนกลับนี่คือ
อันนี้ผมพาพี่คนวีแต่
ถึงกี่เดือนปะ
ไม่รู้ว่าคนที่ไม่มีวีซ่าจะได้เสียเท่ากันไหมผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องดูก่อนเห็นบางคนบอกว่าเสีย 160,000 เนี่ย
พ่อแม่อันนี้ว่าอะไรอยาก
ไม่รู้ว่าจะจริงไหมนะครับ แต่ของพี่หนุ่มเขาเนี่ยเสียแค่
20,000 วอนครับผม
20,000 วอนเองนะครับ ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียเยอะ
มาตรการต้องมาตรวจก่อนกลับนี่ ถึงกี่เดือนนี่ถึงเดือนไหนนี่
ไม่รู้อ่ะเรื่อยๆ
นี่นะครับ
จนกว่า
จนกว่า
ชั้น B1 นะฮะ
โคโรนาจะหาย
จนกว่าโคโรนาจะหายนะครับให้มาตรวจโรคก่อนกลับไทยนะครับทีนี้เท่านั้นนะฮะ เนี่ยจะมีใบรับรองแพทย์การยืนยัน
ดูโศกหน้าแล้วเขาก็รู้แล้วว่า
ให้มา3 ใบ ที่ไทยก็น่าจะสุ่มตรวจแล้วครับตอนนี้
หมอจะเมียนตาย
กรณีคนเราเนี่ยคืออยู่ในพื้นที่ตัวเองอยู่แล้วนะครับพี่หนุ่มไม่ได้เดินทางไปไหนนะฮะ
ออกเงินเมียนั่นแหละ
อยู่ในพื้นที่ตัวเอง
หมออยู่ข้างในครับก็ไปไงวัดความดันนี่เลยครับ
ครับผม แล้วเราก็จะไปที่ไหนกันต่อครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับ
ข้าวก็ล็อกไปรอธนาคารโอรีเปิดนั่นแหละครับ
ชั้นบี ครับ สำหรับป๋าเนี่ยบิน9 โมงเนาะ
ครับ
เนี่ย
ตอนก่อนได้ยินว่าคิวเยอะไงคิวตรวจโรคแต่ไม่มีเลย
นะครับ ครับ
<laughs> ไม่มีคน
ไม่ มีคิวนะครับเพราะว่าเรามานี่ก็ 02:30แล้วเราออกจากบ้านมา 01:00เนาะป๋าเนาะ
ได้
มาถึงนี่ก็ 02:00กว่า
ผ้าปิดจมูกมีขายนะครับแต่
ถ้าเป็นจมูกมีขายแต่ต้อง 04:00นะ
สองผืนแต่หนึ่งคน
ต้องพื้นต่อหนึ่งคนเขาเปิด
ครับผม
04:00นะครับ
ตัว
ให้ลงมาที่นี่
อยากกุ๊กครับอยากกุ๊กแปลว่าร้านขายยา
นะ ครับอยากกุกร้านขายยาเนาะป๋า
ไม่ใช่ร้านขายไก่
สองผืนต่อหนึ่งคนครับ
ครับสองพื้น
ร้าน
ไม่ได้
ต่อหนึ่งคน
ตัวไม่อยากเลย
ขาดแคลน
ครับ
เหมือนประเทศไทย
เราต้องมานี่แน่เลยนะ
เพราะว่า ถ้าขาดแคลนต้องไปภาคอีสานเนาะป๋าเนาะ ตรงนั้นมีทั้งแกนทั้งพิมพ์
แบ๊
ฮะ
มานี่หรือมาไหนอุลีตรงไหน
ไม่อุลีอยู่ข้างบนนี่หว่าครับ
ไป
ครับ
อยู่ที่ข้างบนเขาเปิด24 ตรงนั้นไงตรงข้างๆห้องน้ำ
ไม่ เขาเปิด
เจโน่อย่าลืมไทย
ตี 4 ตี 5
มาตรการไว้ลงไล่ไว้ในเด้อ
แล้ว
ที่ แลกเงินกับ
ไม่ใช่
ย่ามละ
ถ้าปิดจมูกที่นี่ก็ผืนหนึ่งก็ประมาณ
ย่ามแลกเงิน
4,000
4,000 วอน 5,000 วอน
ครับ
ตีเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ150 บาท
กับ150 บาท
ถามว่าแพงไหม
ก็ไม่แพง
มันก็ราคานี้ตั้งแต่ยังไม่มีโควิดอีก
ใช่มันราคานี้ตั้งแต่ยังไม่มีโควิดนะครับเพราะว่ามันกัน
บอกไว้ก่อนเลย
PM 2.5 ได้นะครับ
เขามาเรียนหาบ่เนาะ
นี่
ดูบรรยากาศโดยรอบครับเนี่ยดู
บรรยากาศโดยรอบๆชั้น
เขา
B1 นะฮะลงลิฟต์มานะครับ
ฉีดแอลกอฮอล์ครับคุณกลัวอะไรกันนัก
บอกว่าอยู่ชั้นB1
ครับชั้น B1 ครับลงลิฟต์มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ
ร้านสตาร์บัคนะครับ
ผ่านร้านสตาร์บัคด้วยเนี่ยทางเดินอุดหลุดไปทางนู้นนะครับ เห็นไหมครับ
เดินตรงไป
เดินตรงไปครับ
เดี๋ยวหลุดไปว่าอย่าง
สาระ สาระกันแล้วดี
สำหรับคนที่มีวีซ่านะครับที่จะทำเรื่องเอาเงินที่สนามบินคือเป็นเงิน กุกมินนะจ๊ะ
ไหนมันก็มี
ก็จะ
กับที่จะกึม
ป้ายเปื่อย
ใช่ที่เกม
ไปอย่าเจลล้างมือหน่อยเจลล้างมือหน่อย
เดี๋ยวเอาเจลล้างมือก่อน
เจลล้างมือหน่อยเจลล้างมือหน่อย
เจลล้างมือก่อนนะจ๊ะ
เห็นเขาฝั่งน้ำเขาได้อ่อนนั่นยังเนี่ย
มีทุกซอกทุกมุมนะครับมีทุกซอกทุกมุมไม่ต้องกลัวนะครับ
เห็นพูดคำว่าซอก
ใช่เจลล้างมือ
มีทุกซอกทุกมุม
เจลล้างมือนี่คือมี เยอะโอ้อะไรหลุด
อุ้ย เอาน้ำมากินหน่อยไอ้น้อย
กันมืออื่นบ่ได้เฮ็ดงานนี่สิพากันนอน
เราจะไป เดินเอกสาร
โอ้ยผมไม่ได้งานผมไม่ได้จุดกลับหรอกเครื่องหรอกไม่ได้
เอาเงินกุ๊กมิน ที่สนามบิน
ไงป้ายสังเกตป้ายตรงนี้
สังเกตป้ายตรงนี้นะครับ เขียวๆนี่คือให้มาเอาเจลได้ ลงลิฟต์มานะครับ ชั้น B1 เนี่ยเห็นไหม ใครที่จะมาสนามบิน มา ตั้งแต่เช้าหน่อยก็ดีเราสายๆคนเยอะ ไปเราขึ้นไปกัน เราจะถ่ายทอดสด เราจะถ่ายทอดสดอย่างนี้ประมาณ สัก2 ชั่วโมงแล้วก่อนที่ฟ้าจะกลับไทย
เอาจนแบบหมดเลยก็ได้
เราจนแบบ
อาจจะมีทั้งสาระและไม่มีสาระ
กดรีบเด้อ
ครับ
บ่กดรีบบ่ได้ไปเด้อ
มีทั้งสาระทั้งไม่มีสาระนะฮะ แล้วเราก็จะไป ดูว่า
เอากดไหม
อยู่ข้างเจ้าน่ะเอ้า
อูลี ยังไม่กด
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสามชั้นสามครับ เอ้ยป๋าอูลียังมันยังไม่เปิดเลยป๋ารอ
เดี๋ยวไปบอกที่ไว้ก่อน
ครับผม
ไปบอกที่ว่าอยู่ตรงไหน เพราะเมื่อเจ้าจะได้กลับไปนอนพักผ่อน
ครับให้ ชั้น B1 ครับพี่นุชครับ ชั้นล่างสุดเลยนะครับ ผู้โดยสารขาเข้า
This is the third floor for departure.
ชั้นล่างสุดเลย
ดูบรรยากาศเลยเหมือนป่าช้าเลย
บรรยากาศตอนนี้เงียบเหงานะครับ ป้า ต้องเอานี่ก่อนด้วย
ทางไหนอุลีทางไหน
โอดีอยู่นั่นก็ได้ แต่ว่าต้องไอ้อันนี้ก่อนดิ
ต้องอะไร
ไอ้เช็คอินก่อนต้องค่อยไปยื่นเพราะว่ามันต้องมีใบไอ้เช็คอินสนามบินเนี่ย ยื่นกับธนาคารอีกทีหนึ่งนะเช็คต้องไปเช็คอินก่อน
อ้าว แล้วถ้าเคาน์เตอร์เช็คอินกว่าจะเปิดที่ยังไม่นั่นเนาะ
เปิดตี 4ครับ
อ๋อ
โหลดกระเป๋าได้เลย
ตี 4นะ
ครับ ตี 4 ที่
ไหนตรงไหนอุลีตรงนี้เหรอ
นี่มัน ของป๋านี่แถวแรกเลยนี่9 โมง 9:35บ่
นั่น
นี่ TG 657
อืม
บังคอก นี่
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
อืม ดูนะผม
สุวรรณภูมินะครับ
ไหนนี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
ครับนี่อูลีนี่ครับ ของปลาอยู่ช่องดีเนาะเลขดีเอดี
ถ้าไปตรวจโรคต้องไป B1 แต่ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งล่ะต้องไปที่ไหนไป
ข้างหน้า คารมคมคายนะครับ
ไอ้นั่นมาเดินเอาอยู่นี่หมดเลยใช่ไหม
ครับ
ทั้งเงินกุ๊กมินยันกึม
มันอันแล้วแต่เราใส่ธนาคารอย่างสมมติ KKB สิอยู่ฝั่งพุ่นเด้ KB แล้วก็ อิหยังอะชินหัน
ไปเฮา
บางคนก็ใส่ชินหัน
ไป
อูลีมาเปิดมาเอาอยู่นี่ก็ได้
เฮาบ่ต้องมาเดินเรื่องดีแม่นบ่ อีซีพาสหรือว่า
คันช่วงที่บ่มีโควิดเราก็กลับได้แบบสบายๆปกติเนาะ บ่ต้อง
อันนี้มันก็เหมือนป่าช้าเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เหมือนป่าช้าดีๆเลยครับ คนยังไม่เยอะเลย
ปกติสนามบินอินจอนไม่เป็นอย่างนี้นะ
ปกติไม่เรา เอารถไปจอดชั้นใต้ดินมารถแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูกล้องบรรยากาศ โดยรวม
เดี๋ยวไปหาบางนางอยู่กัน
มื้อนี้วันที่11เนาะ
ไปนั่งตรงนี้
11เวลาประมาณ 02:30 น.นะครับ เกาหลีใต้ วันที่ 11
คืนวันที่ 10
ฮะ11 เนี่ย
คืนวันที่10
นะ
เช้าวันที่11
เช้าวันที่11
นี่มันนับวันใหม่แล้วมั้ง
นับวันใหม่แล้ว เราไปหานั่งกินอะไรดียังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยตั้งแต่เลิกงานมา
เฮ้ยไปกินเบอร์เกอร์ปะ
ไปกินเบอร์เกอร์ไปป่ะไป
ไปไป หิวข้าวเฮ้ย
เพื่อนตรงไหนนาย
โน่นโน่นฟังนู่น
นี่อยู่ตรงนี้
นี่ฟังนี่
เดี๋ยว ช่องนี้เลย
เฮ้ยมันเป็นร้านเบอร์เกอร์เลยที่เราไปนั่งกินวันนั้นน่ะ
ตรงไหนล่ะ
จะเป็นกลุ่มคนไทยแล้วก็ต่างชาติก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หลอมแหลมนะครับ คนก็จะเริ่มทยอยมาก็ประมาณ 04:00 คิวแรก พวกผมมาก่อนเลยเพราะว่าต้องตรวจก่อนเนาะป่าเนาะ มาก่อนดีเพราะว่าเราไม่ต้องรอคิว เนี่ย ป๋ารวยแล้วป๋ารวยแล้วเนาะป๋าเนาะกลับไทยเนาะ
ยัง จะกลับมาอยู่
ก็ไม่ต้องกลัวพวกผมนะครับผมกลับนี่ก็คือพวกผมรวยแล้วนะครับไม่ใช่ว่ากลับเพราะโควิด-19 นะครับ
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นกลับเพราะสัญญาจ้างหมดนะ
คือยังไง ใช่สัญญาจ้างหมดนั่นแหละแต่ว่า คนไทยที่กลัวแบบเขากลัวเพราะอะไรครับป๋าพอมีเหตุผลให้เขาไหมครับ
อันนี้ไม่ทราบนะครับ
หนีโควิดกันไม่ใช่นะครับคือ
ไม่ใช่หนีโควิด
สัญญาจ้างหมดนะครับ
คือ
ไม่อยากกลับหรอกเมืองไทยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ใช่ใช่แล้วยังไงอีกครับแล้วก็
อย่าพูดกันอย่าพลาดพิงอย่าพลาดพิง
พาดพิงไม่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เราพูดว่าเศรษฐกิจไม่ดีเฉย
ใช่
สู้สิได้ยินเด้
มีแต่คนอ่อนย่าน
อยู่นี่ก็กลัวโรคระบาดครับกลับไปบ้านกลัวไม่มีตังค์สักบาท
<laughs> <laughs> โรคระบาดก็กลัว กลัวตังค์ไม่มีบาทก็กลัวนะ
ไหนร้านเบอร์เกอร์ตรงไหน
นี่ร้านเบอร์เกอร์อยู่นี่
เออนี่ไงนี่ไง
โอ้ยเมีย หิวข้าวแล้วไม่ได้กินข้าวอยู่
เดี๋ยวเราจะแวะกินเบอร์เกอร์กันนะครับ
ทุนครับคนไทยคนนอนอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อนจะเข้าร้านเขาจะมีผ่านในพวกเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ด้วยนะเออเดี๋ยวให้ดูหน่อย
นะ มีอยู่ป่ะ
มี
ใช่
นั่นไงเครื่องพ่นแอลกอฮอล์นะ
อ๋ออัน
เออเนี่ยเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ครับ
เครื่องพ่นแอลกอฮอล์ป่ะ อันนั้น ถ้าน้ำยามันหมดก็เอาสายนี้เลยเนาะ
เออ
อ๋อขาเลย
บ่แม่นที่หม้องนี้นะ
นี่ละ มันเปิดอยู่นี่กินนี่ละ
บ่แม่นไอ้ เงินนะ
บ่อัน รู้หุ่นไหมอุลีไหม เดี๋ยวให้ป๋าหนุ่มเช็คเอาไอ้ตั๋วเครื่องบินก่อนยังค่อยไปยื่น
นี่อยู่ที่บุ้งไอ้บุ้งไอ้ที่ มือมากแล้วอัน
ครับ
อยู่เลย
นั่นแหละ
กูมานับเงินหนึ่งตัวอยู่นี่
ไปสั่งกินอยากกินหยังสั่งเอาเลยครับเดี๋ยวจ่ายเองเด้อ เปิด24 ชั่วโมง ไป
นี่นะมันจะเป็นเครื่องสแกนครับว่าเรามีโควิด เขาไม่ให้เข้านะ
นั่นละ
เออ
อะไรบ่มี
<laughs> สาระ บ่แม่นสาระคดีเลยสาระบ่มี
เอาสั่งไก่ทอดมา
โอเคครับผมถ่ายทอดสดให้ดูแค่นี้นะครับ
แล้ว
ผมกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยว
อั นนี้ดำรง
เอากระต๊อบกระต๊อบนะ
เอาไหน
อันนี้
เอาไปสั่งกับเราดิ
ไก่เหรอ
เอาไก่
ชิคเก้น
ป้าผมเอาปีกไก่ชุดหนึ่งอะ
ไหน
นู่น
ก็นั่นแหละ
ปีกไก่น่ะแซ่บ
เดี๋ยวมีชิคเก้น เนี่ย
อีกตัว วันนั้นผมสั่งอีหยังมาแซ่บๆเป็นรุ่นนี้แหละ
นี่ไงชี้นี่ก็ได้เออโยกีบิโซ
อีกตัว ซื้อเอานี่ เดี๋ยวผมเอาอีหยังมา
ไปกินน้ำกันมะไก่น่ะ
กินกินกิน
เรายังอีก
ดูคนเกาหลีเขาใส่ผ้าปิดจมูกไหมครับ
เดี๋ยวผมสิจ่ายให้
อืม
ดูครับดู
เซ็กซี่ไง
เพิ่นบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่
แล้วก็
เพิ่นบ่ใส่
เป๊ปซี่ป่ะโคคาโคล่า
บ่เดี๋ยวเพิ่นสิแถมให้เลยแหม
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นสิแถมให้
เอา
นี่เอาเป็นชุด
เอาดิ
มาถ่ายไกลๆหน่อยแบบถ่าย
เพิ่นขายเป็นชุดนะ
เอา여기 코카콜라 같이요?
เท่าไหร่ครับ
อีก하나
ดูแบบว่า
세트로 줘요?
네.
라지 세트랑 미디엄 세트.
여기 몇 개요?
ปะ
안 매워요.
아니, 몇 개, 몇 개. 하나, 두 개?
다섯 명
하나?
하나, 하나요.
하나? 하나?
อันนี้อันละ 8,200 1 2 3 4 5เอาอะไร
เอา แบบไหน เอาแบบ
Large 세트, medium 세트, only 버거.
เอาคือ กันบ่
왜 안 똑같아? 왜? 왜 안 왜?
ตกกระเทีย
여 기
อันเดียวกันเลย
ทำไมไม่เอาเป็นชุดมีเป็นถาดมันก็
เนาะก็สั่งแล้วถาดหนึ่งแล้ว
ผ่านแล้ว
อืม
โอเคครับ
มันจะคือแบบนี้สั่นเนี่ย
แม่น
เออเอาแบบนั้นไปซ่ากับโลกออกเลยในละ
แบบนี้ก็แม่น